จะร้อง เออขอบคุณครับขอบคุณครับพระเอกนะครับ โอ้ยรองเท้านี่ราคาเท่าไหร่นี่ ถูกโยนไปแล้วนะครับตัวเมื่อกี้ หมอนั่นมัน healer ที่เราเจอที่สวนสาธารณะนี่นา ฮาเยจิ คงไม่ดึงดันจะชวนหมอนั่นเข้าปาร์ตี้จริงๆหรอกนะ <laughs> ชวนแห คุณ healer โอ้ไม่น่าเชื่อว่าจะได้เจอคุณจูยอนที่นี่อีกนะคะ เออ ถึงขนาดนี้แล้วแสดงว่าโชคชะตาลิขิตให้เราตั้งปาร์ตี้ด้วยกันแล้วล่ะค่ะ วันนี้ผมกะว่าจะมาล่าคนเดียวจริงๆนะครับ คือช่วยปล่อยแขน แขนผมก่อนได้ไหมครับ วันนี้ฉันจะเบรกคุณแบบเต็มที่เลยค่ะ เชื่อไม่ได้เฮ้ ช่องก๊อปปี้ช่องสุดท้ายคงต้องเอาแสงแห่งการฟื้นฟูสินะ ก็ได้ครับแต่ว่า ต้องไปหาที่ก๊อป skill ก่อน ผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บนะครับเออ ที่นี่เหรอ เอออืมต้องบอกว่าผมต้องไปดู user tube ก่อนถึงจะก๊อป skill ได้นะครับแต่มันพูดไม่ได้นี่สิ เออคือเออ พอดีผมปวดหนักมากๆจริงๆครับ ภาพลักษณ์นี่พังยับเยินตั้งแต่เริ่มเลยเว้ย ว้า ตูม เข้ามาใกล้ก็โดนย่างแน่ๆ แต่คราวนี้ต้องใช้หัวคิดแล้วสินะ อึไฟ ปิง ไฟว่าง ตูมไฟเรนตูม ไฟสเปียร์ตูม เฮ้ยค่อยสะอาดสะอ้านขึ้นมาหน่อย ก็บอกว่าอย่าออกหน้าไงเล่า โอ้ก็นี่ไงจัดการได้ก็จบแล้วเนี่ย แบบนี้ก็ไม่มีช่องให้ฉันได้โชว์ฝีมือเลยสิ สุดยอดเลยนะครับปกติระดับ S นี่ skill เยอะขนาดนี้เลยเหรอครับ ระดับ S ยังขนาดนี้แล้วระดับ อี เอ็กซ์ จะมี skill เยอะแค่ไหนกันนะ ก็ ไม่หรอกค่ะส่วนใหญ่ก็ซื้อตำรา skill มาเรียนเอาค่ะ <laughs> ยกนิ้วเลยสุดท้ายก็เงินสินะ ไฟบอล เอ๊ะ ปกติแล้วมันน่าจะขนาดประมาณนี้ไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้ แล้วทำไมลูกไฟมันใหญ่ขนาดนั้น คุณจูยอนบอกมาตามตรงนะคะ คุณพลังเวทสูงกว่าฉันใช่ไหมคะ เป็น healer แน่เหรอ อะไรล่ะครับ แค่นี้ถือว่าปกติครับ ชิ เพราะทักษะเฉพาะตัวแบบศูนย์นั่นเลยทำให้ skill มันออกมาใหญ่กว่า <laughs> ที่คิดไปหน่อย เติมเชื้อเพลิงเกินพิกัดระดับ F ปริมาณ mana ที่ใช้ skill เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายเพิ่มเติมของ skill เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่าเปอร์เซ็นต์การใช้ mana จะสูงกว่าเปอร์เซ็นต์ความเสียหายเพิ่มเติม มันก็ดูไม่คุ้มกันอยู่ดี ถึง healer จะเป็นชนชั้นสูงก็จริง แต่ถ้าจะ up level ก็ต้องมี skill ป้องกันตัวไว้บ้าง ถ้างั้นช่วยบอกหน่อยได้ไหมครับว่า mana เท่าไหร่ <laughs> ก็พอประมาณครับพอมี mana หนึ่งพันสี่ร้อยแปดทับหนึ่งพันห้าร้อยสิบ mana มันล้นเหลือก็ไม่เสียหายอะไร เพราะยังใช้ได้อีกตั้ง สิบสาม ครั้ง แต่ยังไงตอนนี้ก็เป็น healer จูยูยอน ไม่ใช่นักเวทต้องระวังตัวหน่อย โอ้สายตานั่นมองทะลุไปถึงไหนแล้วนั่น มีผู้เล่นคนอื่นอยู่แถวนี้ด้วยคงต้องใช้ skill ให้ระวังกว่านี้หน่อย ถูกเว้ยต้องแกล้งทำแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่กันวะ นี่อย่าเมินสิคอยดูดีๆว่ามีมอนบินมาหรือเปล่า ดูตลอดเลยนะแม่ง อุตส่าห์มาถึงเกาะลอยฟ้าแต่ต้องมาไล่ตบลูกกระจอกตัดตอนแบบนี้เสียชื่อผู้เล่นหมด เอ้างั้นไปล่าตัวใหญ่และตายซะไปสิ จำนวนสิ่งมีชีวิตที่ตายบนเกาะลอยฟ้าบรรลุเงื่อนไขการอัญเชิญบอสแล้ว รีบจัดการแล้วหนีไปซะแกคิวต่อไปตาฉันแล้ว เจ้าแห่งเกาะลอยฟ้ากำลังตื่นขึ้น เอ๊ะ มันมีอะไรบางอย่าง อะไรเหรอ ไม่ใช่หลายตัวนะ เหมือนจะเป็นตัวเดียวนั่นมันอะไร นางฟ้า ดาบแห่งนภาเอสทุกๆหนึ่งสิ่งมีชีวิตที่ตายบนเกาะลอยฟ้าจะอัญเชิญดาบแห่งนภาหนึ่งเล่ม ความเสียหายเพิ่มเติม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามจำนวนดาบแห่งนภา หากมีทักษะเฉพาะตัวเกาะลอยฟ้า จำนวนดาบแห่งนภาที่อัญเชิญจะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากมีทักษะเฉพาะตัวเกาะลอยฟ้าเอฟเฟกต์พิพากษา E จะถูกเพิ่มให้กับดาบแห่งนภาพลังเวทที่ต้องการ หกสิบ มานาที่ใช้ศูนย์ นี่มัน skill โจมตีวงกว้าง ดาบออกมาหลายเล่มเลยนะครับ ปึ้ง ปึ้ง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  อ้า โดนกันหลายคนขาฉัน พี่เป็นอะไรไหม ตั้งใจพยายามปัดดาบที่ร่วงลงมาแต่ดันติด debuff ทั้งพลังชีวิตพลังโจมตีพลังป้องกันค่าสถานะทั้งหมดอยู่ในสภาพลดลงหมดเลย มันจะอยู่ได้ประมาณสิบนาที อันเดี๋ยวรักษาให้ก่อนครับแสงแห่งการรักษา เลเวลห้าสิบเก้าไคเนียวทักษะเฉพาะตัวกดลอยฟ้าสกิลดาบแห่งนภาเอสเสริมพลังผู้ติดตาม E จุติ A ค่าสนะพละกำลังยี่สิบสองความว่องไวสามสิบเก้าความทนทานยี่สิบแปดพลังเวทเจ็ดสิบห้า แม่ง ตอนนี้พวกเรา หนีก่อนดีไหม